วอเทค21 นิ้ว
ครับ
นะครับ
V6
เป็นดอกอัน
V6 ตัวนี้
ไว้6 นิ้ว
ครับผม
นะครับ นี่
อันนี้ลง
มีจักใบครับ
ข้างละ16ครับแต่ปกติข้างละ24นะครับ
โอ
มื้อนี้ลง16มื้อนี้ครับ
้ มื้อนี้เอาพ่อเซิร์ฟๆ
ครับเอาว่าเสิร์ฟโลนี่จะเป็น5,000 IFS วาเทคนะครับวาเทคเนาะ
โอ้ มีคอร์สโบสด้วยครับ คันคนอยากได้เวทีจังซี่ครับมีระบบเสียงสิ กำเงินไว้จักบาทครับ <laughs> โอ้บาทเอาไว้ เงินล้านเนี่ยบ่อยู่แท้
โอ้โห
<laughs> เอา
เงินล้านข้างหนึ่งละไป
เพราะว่าตู้เบสไปจักบาทครับ
เกือบ40,000นะครับ
เกือบ 40,000 แล้ว
ใบหนึ่ง
นะครับตู้กลางก็ 30,000 กว่า
32,000ว่ะ
ไอ้เล็กทัดอีกเนาะ
แม่นครับ
นะครับ
ก็หนักอยู่นะครับ
ไปอีก
ต้อง
ตีไป2-3 ล้านอ่ะ
แม่นครับ
ยังสิออกงานได้
ครับ
นะครับ เฮ็ดบ่โดนไหมครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้ว
ครับผม
มาก็เป็นเวทีมาตั้งแต่แรก
แม่นครับ
แล้วก็มีเปออกไปรถแห่
มีแน่
<laughs> ตามอารมณ์
ตามอารมณ์ตามสถานการณ์ครับ
<laughs> นะครับ สุดท้ายก็อยู่ที่เจ้าของมัก
ครับผม
มาเวทีเก่า
แม่นครับ
นะครับ
นักดนตรีก็มา
ดนตรีกำลังเอาขึ้น โอ้ดนตรีพกมอนิเตอร์เองเลยติวะ
ว้ายสุดยอดครับ
แน่นอนเถอะวะ
นางตัวนางดนตรีหำเคี้ยวกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่มาแล้วนักดนตรีนะครับ เครื่องปั่นนะครับ
เรียบร้อย ไปยาก
เรียบร้อยไปเฮา เดี๋ยวเฮาสิ เฮ็ด preset คอร์สครับ เดี๋ยวเราจะทำ preset คอร์ส ทำ preset คอร์สแล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเวทีชุดนี้ นะครับ จริงๆก็ อยู่ด้วยกันมานานแล้วแหละ
ตามแม่ยัง แรกสุดครับเป็นใครเนี่ยครับว่า
โอ้ติดฮอดเสาทัด ติดจอเสาทัดเด้อ
เขาอยากเที่ยวเลย
ไม่ใช่ทางร้านหรอครับ
เศร้าใช่เหรอครับ
มันเป็นยังไงมันต่อยากบ่
นั่งร้านมันก็ดีครับแต่ว่า ความสวยงามมันสูง
มันบ่ได้อารมณ์ละ
แม่นแม่น มันก็ไปตามยุคตามสมัยเนี่ย
ดู รถ เวทีเอ้ยบ่แม่นรถมิกตัว คันนี้ซื้อมาขนมิกตัวเดียวนี่เห็นไหม
ตัวเดียวครับ
ใส่มิกตัวเดียว นี่ จักบาทครับมิกตัวนี้ครับ
โอ้ซื้อหลายปีแล้วครับตะกี้มันก็
เอาราคาซื้อเลยครับ
ซื้อตะกี้มัน200,000กว่าตัวนี้
200,000 กว่าบาท
ของไมดอทครับ
นะครับนี่
ตัวนี้ก็10 แสนกว่านี่ครับ ตัวนี้ครับ ตอนซื้อ200,000นิดๆครับ
200,000 กว่า รถคันนี้อีกกี่บาทครับ
ตัวนี้ซื้อมา 200,000
ราคา 200,000นี่คือรถใหม่หรือรถ
รถมือสองครับ
มือสอง
แต่ว่ามันสภาพ รถมัน3-4 ปี
ถ้ารถใหม่มันจะบาท
มันก็300,000กว่า
300,000 กว่า
แม่นรุ่น
ก็คือรถคันนี้ตีเป็นก้อนๆ500,000 600,000ละ
ประมาณครับประมาณ
นี่ดีอีกบอร์ดคุ้มไฟอีก
ดอกคมไฟครับ
ว้า
จะเป็นพวกเอียพวกไม้
เอีย นะครับรายละเอียดหลายครับ รายละเอียดมันเยอะ
นี่ก็เป็นไม้ที่ใช้ จะเป็น
เห็นไหม
Sennheiser
อันนี้ไม่ลองนะครับ
แมนครับ อันนี้ก็จะเป็นเอียนักร้อง
เอีย เอาอันนี้ตัวทรง
ครับผม
อันนี้ตัวรับ
แมนครับ
เอาเอียนักร้องก็อ๋อเป็นออกเดียว
ออกเดียวครับ
โอเค เอาเราเขาเฮ็ดจังไดเขาเสียบหูฟังบ่ครับ
นี่ก็ไปเสียบออกเลยครับตัวนี้นี่ก็หูฟังแมน
นี่เสียบ หูฟัง
ฟังก็นี่เลย แล้วก็ปล่อยออกไปแล้วที่เขาสิปล่อยออกออกหนึ่งออก
เอา
ผ่อนไม่
อันนี้เสียบไว้ใต้เวทีเห็นบ่ครับ
อยู่ถึงพุ่นครับ
อ๋อโอเค
อยู่กับมิกเลยครับเสียบไว้พุ่นเลยอยู่กับ stage box
stage box
แม่นเพราะว่าตอนนี้ใส่
ครับ
stage box ครับ
โอ้ ผมก็ว่าอยู่คันอยู่ไกลก็สิฮอดไป
ครับกำลังยัง
นี่เลย อ่ะโอเค
ครับขอบคุณครับ
ครับผม นี่นะฮะ นี่เดี๋ยวเราทำ preset คอร์ดแป๊บหนึ่ง แล้วก็ได้ฟังเพลงละ
ขอเชิญชวนมวลมิตรตั้งจิตมั่น เชิญทุกท่านผู้สูงเกียรตินั่งเปียดสีได้เวลาท่านรอมาถึงนาทีเชิญน้องพี่มาสุขสันต์สำราญใจ ฟังเสียงแคนเสียงลำประจำถิ่นศิลปินมวลอีสานนานสมัยอนุรักษ์สืบสานกันต่อไป ยุคคู่ใจไทยอีสานบ้านหมอลำสำนักงานไชยปัญญาลำซิ่งขอจุงมืออันสูงเกียรติของมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านพบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีได้ในโอกาสนี้ขอบพระคุณครับ รอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทีมงานอาจารย์นักดนตรีและน้องนางแดนเซอร์ขอบพระคุณครับ
ส